<laughs> สวัสดีครับ นี่ครับ พี่ชายครับ พาหลานครับหลานแล้วลูก ลูกโอ้โหลูกครับรุ่นนี้มีลูกแล้วเนาะ อ่าพาลูกมาซื้อครับ เข้ามาไว้ชมเลือกหาสินค้าของพวกเราครับ กับร้านถูกดีมีมาตรฐานครับพวกเราครับเนาะ มาต่อจากคลิปที่แล้วครับ คลิปที่แล้วนี่ตัดไปเองครับ ความจำเต็มครับผมเนาะ นี่ครับมาเล่าเรื่องเรื่องของบรรยากาศสินค้ามาถึงช่วงเย็นครับ ให้เราพวกเราต้องทำงานช่วงเย็นครับ พร้อมขายให้บริการลูกค้าไปด้วยครับนะฮะมันก็เลยดูระเกียรอากาศไปหน่อยครับเนาะ แล้วสินค้าที่จำเป็นกับพวกเราสินค้าที่ขายดีถือว่ายอดฮิตเรื่องของน้ำมันพืชครับ ไม่เข้าครับวันนี้เนาะเนี่ย สินค้าที่เข้ามาก็คือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเข้ามาเยอะฮะเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ตัวนี้ฮะที่เข้ามาอีกครับผมเป็นข้าว พนมรุ้งครับ แล้วก็ข้าวของ ซี พี ครับ ที่เข้ามาอย่างละถุงครับ โซดานี่ไม่เคยขาดครับ โซดานี่มาฮะ แล้วก็สินค้าวันนี้ครับที่เข้ามาก็จะมีประเภทช่วงเช้าก็จะมีอ่าเป็น สินค้าครับน้ำอัดลมของโคคาโคล่าครับ น้ำแดงสไปรท์ครับแฟนต้าครับเนาะ นี่ฮะเข้ามาเป็นขนาดจุดสองห้าแล้วก็ขนาดเล็กครับขนาดสิบบาทครับเนาะ สินค้าที่เข้ามาวันนี้ครับ เราประเภทน้ำดื่มครับที่เข้ามาเนี่ยประเภทน้ำดื่มครับที่เข้ามาเยอะหน่อยครับเนาะ เป็นสินค้าที่ จิบกี่รายการนะ
สองร้อย สองร้อยกว่า
อ้าว สองร้อยกว่า สินค้าที่มาตอนต้นแจ้งว่ามาที่สามร้อยกว่าเนาะจริงๆแล้วอ่ามาถึงนี้ก็แค่ สองร้อยกว่าครับเนาะ สินค้าเนี่ยพริกผงครับพริกป่นเนาะเข้ามาแล้วครับ สินค้าที่รอคอยครับพริกป่นครับ น้ำมันพืชสักลังก็ไม่มีสักขวดก็ไม่ได้ นี่ฮะ ลูกค้ามาหาเมื่อกี้ครับวันนี้ พนักงานเราหน้าบูดครับวันนี้ไม่มีสายฮานะวันนี้ไม่ฮาครับ วันนี้แล้วก็หาไม่ออกครับ ตัวตัวมาดู คุณชายเป้ทำงานนี่แปลกครับ สมพอครับฟ้าตกฝนตก ได้ข่าวว่าถูกหวยนะครับ
ค่ะ
ถูกเท่าไหร่ครับ ออกสื่อด้วย
สี่ร้อยบาท
ฮะ
สี่ร้อยบาท
คิดยังไงถึงซื้อหวยครับ
เพราะว่า ซื้อรถเองไม่ได้ซื้ออะไร
อ๋อครับเนี่ยฮะจากพรีเซนต์รถด้วยกันเนาะพรีอูดคันนั้นครับเราซื้อมาหกเจ็ดแปดปีนะฮะเฉพาะค่าหวยได้ได้เยอะกว่าค่ารถครับผม <laughs> ออกดีแล้วกันครับทะเบียนนี่ฮะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับเนาะนี่ฮะเราพูดไปเรื่อยเปื่อยกันเนาะพวกเราสร้างความสนุกสนานให้กับอ่าช่องของพวกเราครับเนาะเพื่อนๆที่เข้ามาชมพวกเราก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเนาะ อ่า วันนี้น้องจีจี้ครับโดนของจริงครับผมเนาะก็ได้ขายของด้วยจัดสินค้าด้วยแล้วก็มาเป็นอ่าเนี่ย สินค้ามาช่วงเย็นนะครับนี่ วันนี้น้ำส้มสายชูมาสองขวดนี่นะ
สองขวด
ป๊อติโถที่จริงของวันนี้น่าจะมาเป็นลังเนาะไม่ใช่มาแค่สองขวดครับมาน้อยเกินไปครับนี่ฮะ อ่าสินค้าที่มาเยอะวันนี้คือรสดีฮะรสดีมาเยอะอยู่เมื่อกี้เห็นรสดีมาเยอะเนาะ อัปเดตครับจะถ่ายสาวสวยๆครับให้เพื่อ เอฟ ซี หนุ่มๆอยากเห็นมั่งกันเนาะบรรยากาศสวยสดชื่นครับ สดชื่นด้วยเนาะ
ไม่ใช่ก็ยังเช็ดกินแล้วเราเรื่องแค่ยกค่อยเก็บอย่างเดียวนะ
อ่า
จะเอาไปไปอยู่ร่วมมาเยอะจังเลย
อ่าสินค้า ประเภท โอ้น้ำดื่มโอ้โหอย่ายกใส่ครับพอดีเรายังถ่าย YouTube ครับไม่มีเวลาช่วยเนาะ
โอ้โหน่ารักเลย
<laughs> งานครับงานคืองานครับงานคือเงินครับ เนี่ย ยังไม่ได้เล่าอะไรมากมายครับก็จะรอช่วง ปิดร้านครับปิดเครื่องครับจะมาอัปเดต อีกรอบหนึ่งว่าอัปเดตเรื่องของยอดขายครับวันนี้เนาะ ถามว่าเข้าก่อนนุ่นวันนี้เท่าไหร่นุ่น ได้เท่าไหร่แล้ว ยังดูไม่ได้อ๋อยังดูไม่ได้ครับอ่า หนูหนูยังใช้ คนละครึ่งครับผมเนาะ ตัวเราเลยนี่ให้ตัวกายจากมือเนาะส้นเต็ง
ไปทำมูนังโพเทลทำ
ไม่ได้ดูเลยยัง
อะไรนะ ไม่เข้าแล้ว
ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆครับ มา หนูๆก็ซื้อขนมเนาะ ขนมเยอะ ชอบตามใจครับขนมเยอะมากครับ เด็กๆชอบเข้ามาที่ถูกดีมาตรฐานเพราะว่าขนมเยอะแยะมากมายครับนะฮะ สุดยอดครับผมตรงนี้ไม่ใช่ลูกค้าครับ ตรงนี้เป็นเจ้าของร้านทั้งหมดครับที่ยืนตะเกียกตะกายนะฮะเนาะ นะฮะ
ของ
ถ่ายคลิปเก็บตังค์แล้วนะ
คนนี้บอกจะเก็บเก็บตังค์ครับหล่อเกินเนาะ หล่อเกินเนาะ นี่ฮะ ซื้อไอติมไปแล้วครับ เกาหลีเอ้ยเกาเหลาเอ้ยถูกแล้วเชิญครับไหนอะ จิ๊บ จิ๊บจิ๊บ ขายกระดูกนี่ฮะ ฝั่งด้านขวาของเราก็เป็นร้าน ซี พี ครับแต่เราห้องเบทาโกรมาขายครับผมเป็นกระดูก ซี่โครงอย่างดี อร่อย นะฮะ มาขายของแล้ว
ตรงไหนนะ เนี่ยตาเต็งห้างไปบุตรจังงาน
กระดูกซุปอ่ะอ่าไปดูกินทำไมซุปครับอันนี้อร่อยครับ สินค้าอย่างดีครับผม รู้ว่าอร่อยขายแตงโมมาซื้อกระดูกกินหน่อย เนี่ยลูกค้าในบ้านก็หยอกหยอกครับ ฮะ จริงนะ หยอกหยอก จริงอะ ตายครับตายแล้ว วันนี้วันหวยออกครับ ยอดตกควบห้าบครับ วันนี้ เวลาหกโมงยี่สิบนาทีครับอัปเดตก่อนครับยอดแค่ สี่พัน บาทครับ จะไปต่อหรือสิพ่อซ้ำนี่นี่ <laughs> ยอดอย่างนี้อยู่ไม่ได้ครับยอดอย่างนี้ฮะ แล้วก็อย่าว่ากันครับเราพูดให้สนุกครับผมแล้วก็พูดให้ฮามั่งอะไรมั่งครับเนาะให้มันไส้มั่งครับผมเนาะเนี่ย ตอนนี้ครับ น้องๆหลานๆพี่ๆป้าๆครับคุณหลานคุณลูกครับไม่มีใครอายกล้องเลยครับ พอยกกล้องขึ้นมาถ่าย YouTube นี่เดินเข้ามาใส่เลยฮะแต่ก่อนนี่ก็จะอายเนาะ อายม้วนหมดแต่ทุกวันนี้พอยกกล้องจะถ่าย YouTube นี่ อ่าเดินเข้ามาหากล้องเลยทำอะไรนี่
เรียงใหม่
เอาไปเลี้ยงทำไม เอาข้าวก่อน
เขาหรอวะ
นี่ครับสินค้ามาเยอะแยะมากมายเลยครับ เหล้าเบียร์นี่มา กันหนำเลยครับเนาะ
ต้องเรียงตามยี่ห้อนะ
บอก
ตั้งป้ายยาก
ไอ้เฮ้ย
วางวางสลับกันหมดเลย
เดี๋ยวถ้าเจ้าที่เขามากดนะ หักคะแนนกระจายฮะ เนี่ยพวกเรา อ่า ทำไมเนี่ย ไม่ช่วยแล้วยังมาเกะกะเขาอีก นี่ นี่ ขี้เกียจครับนี่นี่ นี่ฮะชื่อน้องอะไรคะชื่อน้องอะไรนี่ ชื่อน้องอะไร พะโล ว้าย ฮะ ไม่ดู พะโลสวัสดีครับ ว้ายนี่พะโล innocent แล้ว เห็นกล้องไม่ได้ครับเห็นกล้องไม่ได้ครับ พะโลเห็นกล้องไม่ได้เลยชอบเนาะ เป็นหมาพันธุ์ไทยแท้ครับ หมากระโดนครับเขามีแต่วัวกระโดนเรามีหมากระโดนครับนี่ฮะ หมาไทยแท้ครับของพวกเราเนาะ ก็เฝ้าร้านครับนี่ฮะดูแลช่วยกันขายครับ ฮะ เสร็จยังกี้ เหลือด้านหน้าครับวันนี้จีจี้หน้าเริ่มซีดแล้ว อ่าเจอของดี สินค้าเข้ามาช่วงเย็นครับหลานๆก็เหนื่อยกันครับเนาะ นี่ฮะ นี่แหละครับเป็นเรื่องของอ่าให้เห็นภาพว่าความเหนื่อยแล้วก็การจัดการบริหารร้านถูกดีมาตรฐานครับถ้าสินค้ามา สองสามร้อยรายการเนี่ยฮะ อ่าไม่มีเวลาเลยครับไม่ใช่ว่าเรื่องสนุกนะดูครับพลุกพล่านไปเลยเพราะว่า สินค้ามาขนาดนี้นี่จัดคนเดียวยังไงก็ไม่รอดครับ พนักงานขายอยู่คนเดียวยังไงก็ไม่รอดครับเนี่ย หกเจ็ดคนยังเอาไม่อยู่ครับเนี่ย คนนี้ฮะขยันมากครับไปจากโรงเรียนชุดยังไม่ถอดเลยครับถุงเท้ายังไม่ถอด ต้องมาช่วยพ่อแม่ทำงานครับ จริงฮะคิดดูฮะทำงานนิดหน่อยครับแต่ค่าบริการเขานี่เยอะเหลือเกินนะวันหนึ่งใช้เงินเป็นห้าหกร้อย เนี่ยฮะ นี่ช่วยครับช่วยครับ สุดยอดครับสุดยอดครับเนาะ ยังเห็นภาพความวุ่นวายของพวกเราครับเห็นภาพบรรยากาศการนำสินค้าเข้าในร้านครับจากลังที่ทางถูกดีเอามาส่งครับหลังที่เราเช็คเรียบร้อยครับเนาะ นี่ฮะขนาดคนเยอะขนาดนี้ยังเหนื่อยครับ ผมเห็นไม่เห็นหลายๆที่เนาะพนักงานมีแค่คนเดียวหรือว่าขายเองคนเดียวก็จะจะเหนื่อยกว่านี้เยอะแยะมากมายเลยครับเนี่ยฮะ เนาะ
ไปห้องห้องห้องเราเองก็ได้ซ้ายมือห้องเขียวอ่ะ
ห้องก็สต็อกเต็มบ่
ห้องเต็มเต็มไม่มี
ปาติดตัวครับ ห้องสต็อกเต็มครับ สินค้ามารอบนี้เยอะครับผมเนาะ มาสองร้อยกว่ารายการครับไม่ใช่รายการเล็กๆครับมารายการใหญ่ๆฮะ ดูสินค้าสิครับใครจะเอาเข้านี่เป็นลมแน่นอนนะวันนี้ สินค้าอลังการเหลือเกินครับนำสินค้าเข้ามาที่ร้านพวกเราเยอะจริงๆครับเนาะ สินค้าเนี่ยฮะดูสินค้าด้านนอกครับที่สินค้าที่จะยกเข้าไปด้านในที่ห้องสต็อกครับห้องสต็อกก็เต็มแล้วครับเนี่ย อืม นี่เอาตรงนี้ไว้ตรงนี้ไม่ได้ป่ะให้นี่ยกตรงนี้ไม่ได้ป่ะตัวนี้ เรียงสูงไม่ได้ไหม เรียงสูงไม่ได้ป่ะตัวนี้
ไหนนั่งนะ
นี่พวกนี้พวกนี้เรียงตรงนี้สูงสูงไม่ได้ป่ะ ได้เนาะไม่ต้องเอาไปถึงสต็อกไงไปยิบ
หืม
ดูแบบนี้เริ่มนี่นี่เห็นจานละ แม่พวกเนี่ยไม่ต้องเอาเข้าสต็อกไงวางหน้าเรียงหน้าไปเลยเหล้าเบียร์น่ะ นี่ฮะ วันนี้ครับให้เห็นบรรยากาศของความเหนื่อยครับแล้วก็การจัดสินค้าที่ ที่ เยอะสินค้าเยอะฮะเนาะ ไม่มีที่เรียงครับไม่มีที่เก็บครับ ที่วางนอกที่นี่ วางตรงชั้นนั้นเด้อ ตรงที่ของมัน นี่ฮะ ลูกชายจากที่ไม่ทำอะไรเลยครับต้องทำครับผมเนาะจากที่เป็นคุณชายจากที่สบายๆครับนะฮะ เรามีร้านในเมือง สามสี่ ร้านครับร้านขายข้าวสารไม่แตะนะครับตั้งแต่มีถูกดีมาเนี่ยขยันหมั่นเพียรทุกคนครับแปลกมากครับเนาะ จากแต่ก่อนครับมีเรามีร้านไม่ใช่แต่ก่อนครับทุกวันนี้เรามีร้านในเมืองอยู่ สี่ถึงห้า สาขาครับร้านขายข้าวสารร้านขายหมูเนาะ ลูกๆไม่ไม่ช่วยกันครับเนี่ยฮะ แต่ร้านถูกดีมีมาตรฐานนี่ช่วยครับถือว่าสุดยอดครับถูกดีทำให้ลูกผม <laughs> ถูกดีทำให้ลูกผมทำงานครับ สุดยอดครับผมสุดยอดสุดยอดนะเนี่ยเราถือว่าเรา เราก็คุยกันให้สนุกครับเนาะคุยให้ฮาเนาะเนี่ยเป็นการปลูกฝังให้รู้จักการค้าขายครับก็ถือว่าเป็นกำไรไม่เอาครับขอให้ได้เป็นที่เรียนรู้ก็พอฮะนะเนี่ยสุดยอดครับ หลังจากอยู่ที่เมืองนี่ไม่สนเลยฮะแต่ว่าอยู่ที่นี่โอเคฮะ อันนี้ลูกชายคนโตฮะลูกชายคนโตคุณเป้ฮะ เราพูดคุณชายคนโตครับคุณเป้ฮะ อันนั้นที่ยืนเขาโต้คุณธีรทรครับนะฮะ คุณธีรทร
แบรนด์อยู่นี่แบรนด์
ลูกค้าก็เข้ามาครับประปรายเนาะเข้ามาเรื่อยๆครับ ลูกค้าก็เริ่มเข้ามาครับช่วงนี้ช่วงเย็นๆครับที่เราขายสินค้าลูกค้าเข้ามาครับเนาะ วันนี้น่ายอดจะตกหน่อยครับเพราะว่าเป็นวันหวยออกครับ วันหวยออกครับวันนี้
โอ้ย ต้องจำมูลแล้วเลยจำเลยนะ
อ่าฉันซื้อปลาไปเลย
เราไม่ได้ไม่ได้สั่งเอามาให้เอง ไม่เราสั่งนี่แหละเราสั่งด้วยเลยเพราะว่าขายดีเราขายนี่แหละ
สินค้าขายดีหรือเปล่าน้องจีจี้ นี่ฮะ น้องจีจี้ไม่อายกล้องนะครับแต่ก่อนนี้อายม้วนทุกวันนี้ เห็นยกกล้องขึ้นมาเดินใส่เลยฮะเนาะอยากออกกล้องครับช่องนี้จะเป็นช่องที่มี sub เป็นแสนนะ คนดูเป็นล้านครับน้องจีจี้ต้อง present ตัวเองหน่อยเนาะ เราจะสร้างตัวละครขึ้นมาในช่องของพวกเราครับนี่ฮะ แม่ ลูกค้าพูดภาษาสวยครับไทยหนอนี้ นี่ นี่อันนี้เรียกคุณป้ายังสาวครับสวยไม่สางครับไม่สางเมาครับไม่ใช่สวยอะไรสวยไม่สางเมาสวยไม่สางเมาครับขอบคุณลูกค้าครับที่เข้ามาอุดหนุนพวกเราเนาะขอบคุณมากมากครับ กับการ กับร้านถูกดีมีมาตรฐานของพวกเราครับ ทีมงานครับนี่ฮะ คลิปนี้ให้ดูยาวๆครับเนาะสิบกว่านาทีแล้วก็อ่ะขอแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวจะเบื่อกันครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ให้กำลังใจพวกเราครับเข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับเนาะอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราครับ อ่าให้มีกำลังใจในการทำ YouTube ไปเรื่อยๆครับเนาะนี่ฮะ นี่ฮะลูกชายครับจากที่ไม่ทำอะไรเลยครับก็มายิงบาร์โค้ดครับ ถือว่าเป็นการเรียนไปในตัวเนาะนี่ฮะไม่ไม่ <laughs> เออ ไอเป็นร้ายก็อ่า ช่วยๆกันไปครับไม่ไม่ซีเรียสครับเนาะนี่ฮะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ